นะละ สวัสดีด้วยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับ พบกับพวกเราช่อง น้องไอชิรีวิวของไปทั่ว ซึ่งไม่มีอะไรทำก็เอาของมารีวิวกันซึ่งก็ไม่มีคนติดตามเยอะนะมีแค่100 กว่าคนเอง แต่ก็ยังทนทำคลิปไปอยู่
ฟ้า ฟ้า
ฮะ
รีวิวเสร็จแล้วไปรีวิวของเลยไหม
ได้เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถคันนี้นะครับมาเริ่มเลยเดี๋ยว ให้น้องไอชิเข็นให้ดูก่อนน้องไอชิเข็นไปข้างหลังสิคะให้ท่านผู้ชมดูเข็นไปทางนู้นกล้องจะอยู่นู้น เข็นไป ดูนะคะดูเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์รถคันนี้ก่อนนะคะเป็นทีละ step เดี๋ยวให้น้องไถไปก่อน ดูนะคะ ไปแล้วโอเคน้องกลับมาเลยค่ะ น้องกลับมาค่ะ
โอ้ครับสิ
ครับน้องกลับมาเลยครับ น้องกลับมาแล้วครับจอตรงนี้โอเคจอเอียดจะสังเกตอันนี้คืออันเนี้ย น้องผมจะบอกว่าน้องปั่นจักรยาน2ล้อได้ตั้งแต่ตอน2 ขวบกับประมาณ8 เดือน2 ขวบ 9 เดือนของตัว8 เดือนประมาณนี้นะน้องปั่น2ล้อได้เลยนะครับซึ่งผมตกใจมากเรื่องก็เรื่องของเรื่องก็คือมาจากรถคันนี้ เดี๋ยวรีวิวให้เราหน่อยรถคันนี้เป็นยี่ห้อ
ยี่ห้อ
คูดนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนี่รถคันนี้เป็นยี่ห้อของครูดนะครับ ซึ่งรถคันนี้ไม่ใช่เป็นรถธรรมดานะครับ เป็นรถที่แต่งซิ่งนะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับข้างหน้าเอาบังกล้องละข้างหน้าจะเป็นแฮนด์ Kevlar นะครับแล้วก็ตัว stem นี่เขาเรียก stem นะครับ stem ก็เป็น Kevlar นะครับแล้วก็ แขะเดี๋ยวอย่าเพิ่งบังกล้องสิแล้วก็แขะแผ่นนี้ก็เป็นของ แฮนด์แต่งนะครับแต่ผมจำยี่ห้อไม่ได้ยี่ห้ออะไรอะ ODI มันเหมือนของแต่งของพวกรถของคูดนะครับเบาะนี้ก็เบาะซิ่งนะครับ ถ้าไปดูรถยี่ห้อแบบว่าของคูดเดิมๆมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้ผมพูดจริงนะครับอันนี้ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้ผมมารีวิวอันนี้น้องใช้มาตั้งแต่ตอนประมาณสัก2 ขวบกว่าๆนะครับแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อซิ่งนะครับยางใหญ่เนี่ยครับยางใหญ่เดี๋ยวผมจะหมุนล้อให้ดูนะครับ
จะหมุนอีก
แล้วก็มุมดุมนี้แต่งเป็นเซรามิกหมดเลยนะครับจะลื่นมากลื่นหัวทิ่มหัวแตกเลยครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวป้าจะหมุนให้ท่านผู้ชมดู
ขอดู
เนี่ยครับ ลื่นมากครับเนี่ยล้อหน้าด้วยล้อหน้าด้วยครับเดี๋ยวให้น้อง ล้อหน้าด้วยครับ นี่ครับโอ้โหนี่จะสังเกตได้ว่า ลื่นมากนะครับ แต่ก็คงจะลื่นพอๆกับแต่คงจะอันนี้คือจักรยานใช้แข่งได้เลยนะครับ ถ้วยคอตรงนี้ทุกอย่างแต่งหมดเลยนะครับของแต่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
มันเป็นสนิมอะ
คานโอ้มานานแล้วคาไอ้นี่ครับหลักอานตรงนี้ก็เป็น Kevlar นะครับเป็นคาร์บอนเลยครับเป็นของแท้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นที่วางวิ่งที่วางเท้านะครับตัวนี้ที่วางเท้าก็คือก็จะเป็นของแต่งเช่นกันครับแล้วก็กันด้วย กันด้วยตรงนี้ครับกันรอยด้วยตรงนี้ก็เป็นของแต่งเช่นกันเดี๋ยวให้น้องถลายดูอีกทีนะครับ ถ้าเกิดเดิมๆอะครับคันนี้มันจะตกอยู่ประมาณเดิมๆเลยนะออกจากร้านเลยน่าจะอยู่ประมาณ 4,900 มั้งครับเดิมๆนะแต่นี้ก็มีการแต่งละอ่ะเดี๋ยว แต่งผมไม่บอกราคาดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าบ้าอะไรอ่ะโอเค อ่ะ
ราคาเท่าไหร่
ไปบอกไม่ได้
กระซิบมา
4,100 4,100อ่ะ
4,100 4,100
เดี๋ยวให้น้องไปแล้วครับนี่น้องไปแล้ว เดี๋ยวให้น้องเข็นกลับมาไอ้คันนี้คือใช้แข่งได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นรถแข่งเลยคันนี้เนี่ยครับ
ว้าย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 
เนี่ยครับ อันนี้โอเค
แหกโค้ง
สำหรับการรีวิวคือที่ผมมารีวิวเนี่ยน้องเขาจะได้ไม่ต้องให้เล่นโทรศัพท์มือถือ หาอะไรรีวิวเดี๋ยวกำลังจะหาอย่างอื่นรีวิวในบ้านต่อครับ คือผมไม่ได้เลี้ยงเขาด้วยไม่ได้ให้เล่นโทรศัพท์มือถือครับไม่ให้ดูหน้าจอเราก็เลยต้องเล่นกับเขาอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมน้อง เราเลยต้องเล่นกับเขาตลอดเวลาเลยใช่ก็คือเล่นกันไปตลอดเลยมีอะไรเล่นก็เล่นเดี๋ยวจะไปรีวิว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ชื่อเอกลักษณ์แซงโห
โอ้โหบอกชื่อจริงท่านผู้ชมด้วยมึนตึ๊บเลย
ส่วน
ส่วนนี้ชื่อ
ไอโชะชื่อเด็กหญิงปุญญวิแซงโห
โอเคเราเป็นครอบครัวคนจีนแต่หน้าตาเรายังไม่เข้าคนจีนเท่าไหร่นะเหมือนไหม
ส่วนแม่ อะไร
แม่ชื่ออะไร
ชูชนก ชูชนกคนคล้าย
อันนี้เราก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวซิ่งให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึง อันนี้จะไปตามดูคลิปหลังๆได้นะครับผมมีถ่ายคลิปไว้แล้วเนี่ย แต่ตอนนี้เขาปั่น2ล้อได้แล้วแล้วก็ปั่นได้ตั้งแต่ใครอยากพิสูจน์นะครับว่าให้ลูกแบบปั่นได้เร็วๆหรือปั่นจักรยานได้ลอง
ว้าย
คือไม่ได้ให้เขาเก่งแบบไม่ได้ให้เขาเก่งแบบว่าเอ้ยลูกฉันต้องปั่นได้แบบ2 ขวบกว่าๆต้องปั่นจักรยานไม่ใช่นะครับคือ มันจีแจมด้วยว่าอะไรวะเขาคุยกันรีวิวกัน2คน คือผมแค่อยากพิสูจน์ผมอ่านหนังสือไอ้นี่มาครับของไอ้ตัว ถึงก่อน3 ขวบก็จะสายไปซะแล้วผมก็เลยมาพิสูจน์ในนั้นเป็นบทความของคนญี่ปุ่นเขาเขียนไว้เขาบอกว่าเด็กเนี่ยความสามารถพิเศษเขาสูงมากเลย คือให้เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเล่นเป็นได้เร็วมากเลยผมก็เลยอยากพิสูจน์ด้วยการให้เขาปั่นจักรยานให้เขาทำอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าปล่อยเขาปุ๊บเนี่ยเขาปั่นได้เลย2 ล้อวันแรกที่เขาปั่นได้ผมคือตกใจมากไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะปั่น2 ล้อได้คือน่าตกใจจริงๆคือยังไม่ถึง3 ขวบเลยน่าจะ2 ขวบ 2 ขวบ 8 เดือนอะไรประมาณนี้ใครที่มีแบบ ลูกแบบหรือว่าใครอย่างเงี้ยครับปั่นได้ก็ลองมาแชร์กันดูนะครับแต่ผมเคยเห็นนะครับคน
โอ้ย ท้าตัวเอง
ลูกของแม่ท่านหนึ่งอะครับผมเคยตามคลิปเขา2 ขวบ 5 เดือนปั่น2 ล้อได้โหนี้สุดยอดจริงๆแบบอันนี้ผมก็ตกใจเหมือนกัน ใช่แต่ต้องฝึกเล่นจักรยานแบบนี้ครับเล่นจักรยาน2 ล้อให้คล่องก่อนคืออันดับแรกอะต้องปั่นจักรยาน2 ล้อก่อนเป็น3 ล้อครับตั้งแต่ช่วงประมาณขวบ ขวบเท่าไหร่นะประมาณ2ขวบอะขวบ9เดือนให้เขาฝึกปั่นให้กล้ามเนื้อขาเขาแข็งแรงก่อนนะครับพอแล้วเราเขาฝึกปั่นไปเสร็จแล้วใช่ไหมพอเขาฝึกปั่นเสร็จเขามาเล่นแบบเนี้ยเขาก็จะรู้ทริคแล้วพอแล้วเราเขาเอาไถไปครับเอาขาขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ทริคแล้วว่า เขาจะมีการปั่นได้แล้วก็มีการแบบคือเด็กอะเด็กทุกคนเลยครับที่ผมสังเกตมาคือ ตอนแรกๆปั่นอะจะปั่นไม่เต็มวงล้อนะจะปั่นแค่เนี้ยกึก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 อย่างเงี้ยครับคือจะไม่ได้ปั่นเต็มวงล้อแบบเนี้ยครับจะไม่มีเด็กคนไหนที่ปั่นเต็มวงล้อแน่นอน ผมเห็นเด็กมาเยอะมากเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
ตอนแรกๆเขาก็เล่นไม่ได้หรอกครับเขาก็เล่นขาไถเนี่ยคือมันเล่นยากนะครับถ้าเกิดเด็กที่แบบขวบกว่าๆไม่เคยเล่นแต่ถ้าเล่นได้แล้วปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มเอาขาขึ้นเนี่ยมันก็จะทรงตัวได้แล้วก็จะปั่นจักรยานได้ทำตามเทคนิคที่ผมบอกอะรับรองอันดับแรกคือ ช่วงประมาณขวบกว่าๆขวบตอนขวบว่าขวบ8เดือนขวบ6เดือนให้เขาเริ่มปั่นจักรยาน3ล้อครับคันเล็กๆครับกึกเขาจะปั่นอย่างนี้ทีละกึกทีละกึกทีละกึกพอเราปั่นไปช่วงประมาณสัก2ขวบถ้าเด็กแล้วแต่เด็กด้วยนะครับเขาจะก็ปั่นเต็มวง พอเริ่มปั่นเต็มวงเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนให้เขาเล่นขาไถแบบนี้อ่ะพอเราขาไถเขาก็เริ่มตะกุยแล้วเขาจะเริ่มเอาขาขึ้นเขาจะหัดทรงตัวของเขาหลังจากเขาทรงตัวได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเขาอะไปปั่นจักรยาน2ล้อจบเลยคราวนี้ก็ปั่นได้ก็เป็นอะไรที่แบบง่ายๆไม่ต้องมาฝึกจับว่าแบบต้องอะไรเนี้ยครับเด็กที่ผมเห็น ใน ที่ผมเห็นนะครับค่อนข้างที่จะปั่นจักรยานเร็วนะเพราะว่าได้มีการฝึกแบบนี้พวกเล่นขาไถครับเขาจะฝึกปั่นเร็วมากอันนี้ก็คือ รถคันนี้ก็คือรถซิ่งเลย รถซิ่งบอกได้เลยเป็นรถซิ่งที่แต่งมาทุกจุดเลยครับแต่งมาแบบทุกจุดเลยเนี่ยรถซิ่งเนี่ย มันลื่นมากล้อมันจะมีความลื่นมากๆเลย โอเควันนี้ก็ต้องลาไปก่อนลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะต้องไปรีวิวของอย่างอื่นละลาไปก่อนแล้วครับกับวันนี้ครับเก็บเกร็ดเล็กๆน้อยๆ8นาทีสวัสดีครับบ๊ายบาย